เอาละครับและขอเชิญคนต่อไปครับ
ไหวไหม
มิสแกรนด์ลำพูน
ไม่จะยังไง เอาคุยก่อนก็ได้ก่อนก่อนนั่นเอายังไงดี
เอมลำบากใจมากเลยค่ะ คือเอมไม่สะดวกเลยแต่ว่าจะให้น้องสาวขึ้นมาถามแทนได้ไหมคะ
อ่า ไม่ จะยังไง อ่ะอย่างนั้นหันหันหันไปทางข้างหน้ากล้องนิดนึง
อืมกล้องไหนคะเนี่ย
ไม่ไม่หนูหนู เดี๋ยวไม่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 อ่ะ
อ๋อโอเคค่ะ
อ่ะกล้องนี้เหรอ
กล้องนี้นะคะ
อ่าสายเพราะว่าเพราะว่าแฟนคลับโหวตให้แต่ที่ไม่ที่ไม่สะดวกเพราะ
เอมเป็นคริสค่ะ แล้วก็เอมมี boundaries กับเรื่องดูดวงก็คือเราไม่ไม่สะดวกใจในการดู ค่ะ
แต่เอาจริงๆนะพี่จะบอกให้ อย่างเนี้ยก็เพื่อนพี่ก็คริสก็คริสกันหมดแต่ก็ พี่จะบอกให้ว่า พี่จะสอนให้ฟังว่าการอยู่ร่วมกันในสังคม มันคือความหลากหลาย การยึดติดในสิ่งบางสิ่งจะเป็นอุปสรรคอันใหญ่หลวงของเรา พี่ดูดวงให้ตอนนี้ได้เลย เพราะว่า งานศิลปินเป็นงานที่ต้องใช้ศาสตร์ครบสูตร ตัวพี่ไม่ใช่พราหมณ์พี่เข้าพิธีพราหมณ์ทุกครั้ง นะฮะตัวพี่ไม่ใช่คาทอลิกพี่เข้าโบสถ์ เมื่อเมื่อพี่เดินทางไปต่างประเทศ ทำการพิธีบวงสรวงในโบสถ์คริสต์ให้กับมิสแกรนด์ ทุกครั้ง ตัวพี่ไม่ใช่มุสลิมแต่พี่ อยู่อินโดนีเซียพี่ยิ่งกว่ามุสลิมอัสลามอะลัยกุมทุกวัน คนที่ฉลาดเท่านั้นจะอยู่กับคนทุกประเภทได้ เพราะฉะนั้นเฌอเอมต้องคิดให้ดี ถ้าเฌอเอมไม่ยอมอยู่กับคนทุกประเภท เฌอเอมจะไม่มีวันประสบความสำเร็จ ถ้าเฌอเอมจะเลือกประเภท เฌอเอมจะได้แค่บางส่วนในชีวิตจะไม่ได้คนทั้งหมด แล้วก็ศาสนาเป็นเพียงรสนิยม ไม่ใช่น้ำไม่ใช่ชีวิตไม่ใช่จิตใจ แล้วก็ไม่ใช่หน่อเนื้อเกิดขึ้นได้โตขึ้นได้เพราะชีวิตเรา มันไม่มีใครให้ชีวิตพระเจ้าก็ไม่ได้ให้ชีวิต พระอัลเลาะห์ก็ไม่ได้ให้ชีวิต พระพุทธเจ้าก็ไม่ได้ให้ชีวิตคนที่ให้ชีวิตเราคือพ่อกับแม่ และคนที่ทำให้เราโตได้คือตัวเราเท่านั้น เพราะฉะนั้นถ้าหนูยังคิดแบบนี้นี่คืออุปสรรคอันใหญ่หลวงของหนู เพราะว่างานของ Grand Thailand เป็นงานที่ reference กับความเชื่อเยอะมากเพราะเราอยู่เมืองไทย ไม่ว่าจะเป็นบ้านมหาเฮงความเชื่อดูดวงขายของมันเป็นงานที่อิงฟ้าวราหะหรือทุกคนที่เป็นมิสแกรนด์แม้กระทั่งเปมิกาก็ทำเขาก็ไม่ใช่พุทธ แล้วก็ สุภาพรมาริซอน ก็ไม่ใช่พุทธ ก็เข้าโบสถ์แต่ก็บวงสรวงละคร แล้วก็ดูดวง แล้วก็ไปวัด เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ให้ข้อคิด เอากลับไปคิด ศาสนาจะทำให้เราเจริญหรือจะทำให้เราถอยหลัง มันไม่ใช่มันอยู่ที่ตัวเรา แต่ถ้ายังติดกับดักตัวเองแบบนี้ มันก็ช่วยไม่ได้ ถูกไหมฮะ เพราะว่าทุกคนเขายินดีที่จะอ้อมยินดีเขาจะต้อนรับแต่ถ้าหนูไม่ต้อนรับเขา มันก็ไม่มีประโยชน์ พี่เป็นคนพูดตรงทุกครั้งที่พี่พูดตรง
งั้นหนูขอพูดสักครั้งได้ไหมคะพ่อหนูว่าหนูจะไม่มีโอกาสพูดแล้ว
ไม่พี่พูดให้ฟังแบบนี้พี่สอนไม่ต้องพูด พี่แค่สอน
หนูไม่ได้พูดกับคนทางบ้านหน่อยเหรอคะ
มันไม่เกี่ยวกับคนทางบ้านมันเกี่ยวกับพี่
เปล่าค่ะหนูแค่อยากตอบแทนเงินเขาสักนิดที่เขาโหวตให้หนู
มันไม่นี่มันเรื่องที่สอนแล้วพี่ก็ให้สิทธิ์หนูว่าหนูจะไม่ดูก็ได้ครับแต่นี่คือคำสอนแค่นั้นครับสิ่งที่ต้องการ ไม่ได้เป็นคำถาม แล้วก็ไม่ได้เป็นคำบอกให้พูด เป็นเพียง ความรู้สึกของผู้ใหญ่คนหนึ่ง ที่เคยสอนคนคนอื่น ไม่ว่าจะต่างชาติต่างศาสนาต่างวัฒนธรรมแล้วประสบความสำเร็จ ก็เลยเอามาสอนหนู แค่นั้นเองครับ
หนูแค่อยากบอกว่าหนูอยากให้เพื่อนหนูขึ้นมาถามให้ค่ะ ได้ไหมคะ
เพื่อนขึ้นมาทำให้คืออะไรคะ
คือแค่อยากให้เขาขึ้นมาถามให้หนูเฉยๆค่ะ
ไม่ฮะกติกาก็เป็นกติกาครับ
ไม่ได้ถามเรื่องของเขาอะค่ะหนูแค่อยากให้เขาถามแทนหนู
ไม่ไม่ได้ครับ มันคือกติกาครับ หนูจะไม่มีอภิสิทธิ์เหนือคนอื่นครับ หนูจะต้องเหมือนเทีย หนูจะต้องเหมือนสแน็ค หนูจะไม่หนูจะไม่เหมือนคนอื่นไม่ได้ ถ้าเกิดเวลาหนูประกวด หนูบอกว่าวันนี้หนูไม่อยากขึ้นหนูเอาเพื่อนมาเดินแทนได้ไหมไม่ได้ครับไม่ได้จริงๆ sorry นะ
หนูขออนุญาตขึ้นไหมคะ
เชิญครับ อ่ะเชิญครับ อ่ะจับฉลาก อีกสองคน การดูดวง มันไม่ได้บอกถึงความสำเร็จจากดวงอย่างเดียวแต่มันกำลังจะบอกอุปนิสัยของคนที่มาดูดวง ว่าคุณเป็นคนแบบไหนกันแน่ นี่คือกุศโลบายอันแยบยลนะครับในการที่จะตรวจสอบคน ด้วยวิธีหนึ่งเพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องปกติของสังคมมนุษย์ที่ทุกอย่างมันคือวิถี และทุกวิถี มันก็คือ เสน่ห์ และความเป็นจริงในสังคมนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจง เราจงเชื่อมั่นในตัวเรา ไม่มีใครทำอะไรได้ นอกจากตัวเราเท่านั้น อย่าไปเชื่อในเรื่องที่มองไม่เห็น นะฮะอย่าไปเชื่อเรื่องที่ไม่เป็นจริง หลายคนบอกว่าเอ๊ะทำไมผมพูดค่อนข้างแรงเกี่ยวกับเรื่องเฌอเอม ผมพูดตรงนะฮะผมขอเวลาสองนาทีสามนาที ผมเป็นคนพูดตรงอย่าเพิ่งตัดไลฟ์ ผมเป็นคนพูดตรงผมเป็นคนพูดจริง แล้วผมเป็นคนทำจริง ผมพรูฟหมดแล้วทุกอย่าง ผมจะผมจะเชื่อก็ต่อเมื่อเราเห็นด้วยตา ผมจะสำเร็จก็ต่อเมื่อผมทำด้วยมือ ผมจะใช้ชีวิตยังไงก็กำหนดมาจากความคิดและมันสมอง เราจะไม่เชื่อในสิ่งที่เรามองไม่เห็น ผมไม่เชื่อว่าพระพุทธเจ้าคลอดมาแล้วเดินได้ แต่ผมนับถือศาสนาพุทธ ผมไม่เชื่อว่าพระเยซู fourteen Station ผมไปดูถึงอิสราเอลมา ผมไม่เชื่อว่าพระเยซูถูกตรึงไม้กางเขนตายแล้วฟื้นได้ แต่ผมเชื่อในคำสอนให้คนเป็นคนดีนะฮะศาสนาอิสลาม ผมไม่รู้จักอะไรมาก แต่ผมอ่านเฉพาะคัมภีร์ ผมอ่านเฉพาะไบเบิล <coughs> ผมเชื่อว่าคำสอนเป็นสิ่งที่ดี เพราะฉะนั้นจงเอาคำสอนมาเป็นเรื่องของการยึดเหนี่ยวให้เราเดินตาม แต่อย่าเอาความเชื่อที่ไม่เคยผ่านการพิสูจน์จากตัวเรา มาเป็นสรณะในการใช้ชีวิต และสังคมมีความหลากหลาย การอยู่กับคนหลากหลาย เขาเรียกว่าประชาธิปไตยนะฮะเพราะฉะนั้นสิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญมากสำคัญจริงๆนะฮะมิฉะนั้นน่ะมันจะเป็นกับดักของทุกคนนะฮะที่จะใช้ชีวิตลำบากนะใช้ชีวิตค่อนข้างยากนะครับ มันจึงทำให้เกิดปัญหาและอุปสรรค เหมือนอย่างเมื่อวานต้องให้เครดิต แสงสว่างเกิดจากแสงอาทิตย์ อะไรวะ แม่ชีแสงสว่างมาจากพระอาทิตย์อะไรนะ แสงแห่งชีวิตมาจากการปล่อยวาง แสงสว่างมาจากพระอาทิตย์ แสงจากชีวิตมาจากการปล่อยวาง ถ้าคุณยึดเหนี่ยว self confidence หรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นปัจเจก คุณไม่ปล่อยวาง แสงสว่างไม่มีวันเกิด เพราะทุกคนทุกคนรอแสงสว่างจากคุณ ไม่ใช่คนบางคนเท่านั้น ต้องคิดให้ออกนะฮะต้องคิดให้ออกนะฮะเราต้องไม่แบ่ง เราต้องอยู่รวมกันให้ได้นะฮะเราต้องเคารพในทุกสิ่ง เราต้องทำได้ทุกอย่างในสิ่งที่ทุกคนปรารถนา นั่นคือสุดยอดของมนุษย์นะฮะฝากไว้เป็นอุทาหรณ์นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ